สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับ คลิปนี้มาคุยกันเรื่องของควันหลงหลังเกมที่บุรีรัมย์เสมอสุพรรณบุรี ศูนย์ต่อศูนย์ เป็นเกมที่โคตรดราม่าเลยนะครับ รวมไปถึงมาเก็บตกควันหลงหลังเกมของเมืองทองกันหน่อยที่เสมอประจวบ แต่ช่วงแรกฝากคุณผู้ชมช่วยกันกด subscribe ใน channel ต้องซุยกันก่อน มุ่งสู่ ห้าหมื่น sub ไปด้วยกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์นะครับ ในคลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่านะครับ ไปคุยถึงบุรีรัมย์กันหน่อยที่ล่าสุดเนี่ยเกมฟุตบอลไทยลีกนัดแรกเปิดบ้านเสมอสุพรรณบุรีไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์เรียกได้ว่าเป็นเกมที่พลิกล็อก เพราะก่อนเกมนี้จะเริ่มขึ้นเนี่ยผมเชื่อว่าแฟนบอลชาวไทยแล้วก็กูรูฟุตบอลประเทศไทยเนี่ยต่างเชื่อว่าบุรีรัมย์จะเอาชนะสุพรรณได้ เพราะบุรีรัมย์เนี่ยอุ่นเครื่องดีเตรียมความพร้อมดี ส่วนสุพรรณบุรีมีการเปลี่ยนแปลงทีมเยอะน่าจะยังไม่พร้อมสักเท่าไหร่ แต่ปรากฏว่าเล่นไปเล่นมาสุพรรณบุรีมาดีมากครับ โดยเฉพาะในเรื่องของเกมรับที่ปึกสุดๆ ขณะที่บุรีรัมย์จบสกอร์ไม่ดีจังหวะเข้าทำก็ไม่ดีเท่าไหร่เลย ถึงแม้จะมีโอกาสเยอะแต่พื้นที่สุดท้ายไม่ดีนะครับทำให้พวกเขาได้เพียงแค่หนึ่งแต้มเท่านั้นนะ จากนั้นเกมนี้ก็เกิดประเด็นดราม่าเกิดขึ้นนะครับ ผมเชื่อว่าแฟนฟุตบอลชาวไทยคงได้เห็นภาพกันแล้วในโลกโซเชียลต่างๆ จากจังหวะของดีเกาแฮนด์บอลหรือไม่แฮนด์บอลซึ่งผู้ตัดสินวรินทร์สัสดีในเกมนี้เนี่ยก็ได้ทำการเข้าไปเช็ค วี เอ อาร์ สุดท้ายเขาก็ไม่ได้ชี้ว่าลูกนี้เป็นแฮนด์บอลและสุพรรณก็ไม่ได้จุดโทษนะครับ ซึ่งหลังจบเกมทางฝั่งสุพรรณบุรีเนี่ยเขาไม่ได้พูดถึงจังหวะนี้นะครับ แต่เขาพูดถึงการได้หนึ่งแต้มสำคัญ ส่วนเรื่องจังหวะการตัดสินในลูกนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเดี๋ยวทางสมาคมกีฬาฟุตบอลน่าจะเรียกผู้ตัดสินมาชี้แจงต่างๆ ว่ามุมมองเป็นยังไงบ้าง แล้วก็น่าจะมีการออกมาเปิดเผยรายละเอียดต่างๆ ในเร็วๆนี้ก็รอติดตามแล้วกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วกฎแฮนด์บอลหรือไม่แฮนด์บอลเนี่ยจะมีมาตรฐานการตัดสินที่ออกมาในรูปแบบไหนก็รอดูแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นนะ แต่คลิปนี้มาคุยควันหลงต่อนะครับ เพราะว่าหลังจบเกมเนี่ยกาม่าเฮดโค้ชบุรีรัมย์เขาก็พูดถึงจังหวะปัญหาหนึ่งจังหวะในเกมนี้เช่นเดียวกันนะ แต่ก่อนจะไปพูดถึงจังหวะนั้น กาม่าพูดหลังเกมโดยเขาบอกว่าบุรีรัมย์รู้ว่าเกมนี้สุพรรณบุรีจะลงมาเล่นยังไง สุพรรณเล่นเกมรับลึกในแดนตัวเอง ซึ่งนักเตะบุรีรัมย์ก็พยายามจะสร้างโอกาสในการยิงประตู อีกทั้งจังหวะเกมที่ทำได้ดีและทำได้เร็ว แต่จังหวะในแดนสุดท้ายทีมจบสกอร์ไม่ได้ พอเวลามันเริ่มบีบขึ้นนักเตะพยายามเล่นเกม มันเลยทำให้เกมเสีย แต่นักเตะก็พยายามที่จะหาประตูชัยให้ได้ตลอดเวลา กามาบอกว่าเกมนี้เป็นเกมแรกเขาไม่สามารถจะไปว่าอะไรนักเตะได้เพราะที่ผ่านมาตลอดสี่เดือนเนี่ยนักเตะซ้อมกันอย่างหนักทำงานกันอย่างหนักจากนี้ก็คงต้องกลับไปทำงานให้หนักขึ้นและต้องเร่งแก้ไขคือจังหวะเข้าทำในพื้นที่สุดท้ายนะแล้วก็มีผู้สื่อข่าวก็ไปสอบถามว่าโหเกมนี้เนี่ยบุรีรัมย์มีโอกาสยิงสิบ ยี่สิบกว่าครั้งแต่ยิงเข้ากรอบน้อยมากกามาเขาบอกว่าเขาได้ปรึกษากับทีมงานโค้ชแล้วเรื่องนี้หลังจบเกมซึ่งต้องไปเร่งแก้ไขในการยิงประตูเกมนี้บุรีรัมย์ครองเกมได้ดีแต่การตัดสินใจในจังหวะสุดท้ายไม่ดีนะครับนอกจากนี้ยังมีอีกประเด็นที่กามาพูดถึงและกามาค่อนข้างที่จะหงุดหงิดอย่างมากเกี่ยวกับจังหวะที่บุรีรัมย์ได้ประตูของสุพนัทเหมือนตาเนี่ยแต่ วี เอ อาร์ ก็จับว่าจังหวะก่อนที่บอลจะไปถึงสุพนัทเหมือนตาเนี่ยมีจังหวะฟาวเกิดขึ้นกันก่อนนะครับพอดู วี เอ อาร์ ภาพช้าเนี่ยก็ปรากฏว่าเป็นจังหวะฟาวผู้ตัดสินก็เลยไม่ให้ประตูของบุรีรัมย์นะซึ่งกาม่าเขาเผยถึงจังหวะนี้นะเขาบอกว่า
Because it's very clear for me, it's not foul.
ก็ถ้าถามความเห็นโค้ชโค้ชคิดว่าไม่น่าฟาวล์แต่ว่าในในเมื่อเรามี วี เอ อาร์ แล้วกรรมการไปดูแล้วแล้วกรรมการบอกว่าฟาวล์เราก็ทำอะไรก็ไม่ได้แต่สมมติว่าให้คนไปดูที่ วี เอ อาร์ คิดว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คิดว่าไม่น่าฟาวล์แล้วก็จังหวะที่จังหวะนั้นที่โดนเรียกฟาวล์ไปแล้วมีจังหวะต่อเนื่องหลังจากนั้นอีกต้องหลายจังหวะที่บอลเอาแบงค์เลี้ยงไปดึงตัวไปแล้วให้ต้นไปเปิดให้ให้ไปเปิดด้านขวาแล้วโหม่งเข้ามันจังหวะมันเลยไปไกลแล้ว
อันนี้เป็นคำพูดหลังจบเกมของกาม่านะครับอ่ะแฟนฟุตบอลคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์เข้ามากันหน่อยจริงๆเนี่ยนอกจากเรื่องดราม่านะครับมันมีอีกหนึ่งสิ่งที่น่าพูดคุยอย่างมากผมมองว่าถ้าเกิดเกมนี้ไม่มีดราม่าแนวรับของสุพรรณบุรีจะได้รับคำชมมากกว่านี้โดยเฉพาะสามเซนเตอร์ฮาล์ฟโอ้โหผมเห็นพวกเขาเล่นนี่ต้องชื่นชมจริงๆนะสุพรรณทองสงปิยชนกดาลิศสุวรรณพัฒน์กิ่งแก้วเก็บบุรีรัมย์ได้อยู่หมัดเลยนะครับสามเซนเตอร์คนนี้แล้วผมไปดูสามเซนเตอร์คนนี้เล่นอ่ะโหเล่นเข้าขากันนะและอย่าลืมนะครับสามชื่อที่ผมพูดมาเนี่ยแต่ละคนคือถูกคาดหมายว่านี่คือกองหลังอนาคตไกลของวงการฟุตบอลไทยทั้งนั้นเนี่ยปิยชนกสุพรรณแล้วก็สุวรรณพัฒน์ทุกคนมีรูปร่างที่สูงใหญ่หมดอย่างปิยชนกกับสสุวรรณพัฒน์เนี่ยเขาเล่นดีกับการที่ถูกปล่อยยืมแต่เขาเล่นไม่ค่อยดีกับการที่ไปอยู่กับต้นสังกัดที่แท้จริงของเขา บี จี แต่พอมาอยู่กับสุพรรณเนี่ยโหช่วยกันซ้อนช่วยกันเข้าบอลดีมากส่วนสุพรรณทองสงแน่นอนนะครับก็เป็นกองหลังตัวหลักของสุพรรณบุรีอยู่แล้วแล้วก็เล่นได้อย่างแข็งแกร่งจริงๆในเกมนี้ช่วยกันบล็อกลูกอันตรายได้ตลอดต้องชื่นชมเลยสามแนวรับของสุพรรณบุรีปึกมากเกมนี้ผมเห็นเขาเล่นนี่เขาบอกว่าทีเด็ดเลยหลังจบเกมนะครับอเดบาโยกาเดโบคนนี้ก็ต้องชื่นชมเช่นเดียวกันแฮปปี้มีความสุขสุดๆที่ได้หนึ่งแต้มกลับบ้านอเดบาโยบอกเลยว่าให้จับตามองสามเซนเตอร์ฮาล์ฟของสุพรรณในปีนี้ให้ดีคือสุพรรณสุวรรณพัฒน์และปิยชนก มีแคนดิเดตจะไปติดทีมชาติไทยแน่นอนนี่อเดบาโยผู้หลังจบเกมนะครับโอ้โหนี่เรียกได้ว่าอเดบาโยเขาเชิดชูนักเตะของทีมแบบจัดเต็มเพราะต้องยอมแล้วว่าสามคนเนี้ยเล่นดีมากเล่นกันปึกแล้วก็ได้คลีนชีทด้วยพร้อมกับหนึ่งแต้มกลับสุพรรณบุรีสุพรรณบุรีปีนี้เซอร์ไพรส์ผมมากนะกับการที่มาเจอบุรีรัมย์แล้วไม่เสียประตูแล้วเก็บได้หนึ่งแต้มนักเตะทุกคนช่วยกันวิ่งช่วยกันไล่นักเตะต่างชาติก็ขยันขณะที่นักเตะไทยที่ไปยืมตัวมาบ้างไปดึงนักเตะที่ทีมอื่นเขาไม่ใช้มาบ้างเนี่ยปรากฏว่านักเตะเหล่านี้เขาต้องการพิสูจน์ตัวเองครับเขาเลยวิ่งใส่เต็มร้อย ทำให้สุพรรณบุรีมีเกมรับที่เหนียวแน่นมากในเกมเจอบุรีรัมย์แต่สุพรรณบุรีก็ต้องรักษาฟอร์มการเล่นและมาตรฐานที่ดีแบบนี้ต่อไปให้ได้นะครับเพราะปีนี้แน่นอนยังคงเป็นงานหนักสำหรับสุพรรณบุรีแต่หนึ่งแต้มที่สุพรรณบุรีได้ต้องยอมแล้วว่าแนวรับพวกเขาแข็งแกร่งจริงๆใครคิดเห็นเหมือนผมลองคอมเมนต์เข้ามากันหน่อยว่าสุพรรณสุวรรณพัฒน์ปีชนกเล่นกันโคตรเข้าขากันเลยนะครับอันนี้ต้องชื่นชมจริงๆว่าแข็งแกร่งจริงๆก็เป็นเกมที่สนุก ซึ่งต้องยอมแล้วว่าสุพรรณมาดีนะครับส่วนบุรีรัมย์มีสิ่งที่ต้องแก้ไขอีกเพียบอีกมากมายจริงๆนะครับโดยเฉพาะจังหวะในพื้นที่สุดท้ายที่ไม่ดีเลยมีสุพนัทเหมือนตาลงมาแล้วเกมดูมีมิติขึ้นแต่เวลาสุพนัทน้อยไปหน่อย และก็ต้องมองว่า บุรีรัมย์ผมมองว่า pattern การเข้าทำต้องมีอะไรแปลกใหม่มากกว่านี้นะครับเพราะช่วงหลังอย่างที่ทราบว่าฟุตบอลสไตล์กาม่าก็เริ่มโดนคู่แข่งจะรู้วิธีการมาสู้มากขึ้นแล้วผมว่าบุรีรัมย์และกาม่าก็ต้องมีเพิ่มแท็กติกอะไรมาอีกพอสมควรหากยังหวังจะลุ้นแชมป์กับพวก บี จี เชียงรายการท่าเรือหรือว่าแบงคอกนะครับก็รอดูแต่นี่มันเพิ่งเกมแรกไงสำหรับบุรีรัมย์ยังมีเวลาปรับอีกเยอะส่วนสุพรรณบุรีเป็นเกมแรกที่ออกสตาร์ทได้แบบ perfect อย่างมากกับการได้หนึ่งแต้มนะครับอ่ะแฟนบอลบุรีรัมย์แฟนบอลสุพรรณคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเกมนี้ลองเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับจากนั้นมาปิดท้ายกันที่เก็บตกเรื่องของเมืองทองในเกมเสมอประจวบสองต่อสองกันหน่อยเป็นเกมที่สุดมันอย่างมากนะครับซึ่งผมได้พูดเรื่องของควันหลงหลังเกมแบบไลฟ์สดไปแล้วในคลิปที่ผ่านมาก็ไปดูกันได้นะครับพูดจัดเต็มเลยเมืองทองเกมนั้นยี่สิบกว่านาทีด้วยกันนะครับแฟนกิเลนผยองก็ไปรับฟังกันได้แต่คลิปนี้จะมาเก็บตกควันหลงนิดนึงแล้วกันน่าเสียดายนะครับที่เมืองทองไม่สามารถเก็บสามแต้มได้แต่หนึ่งแต้มนี้ก็ไม่เสียหายนะครับเพราะต้องยอมแล้วว่าเมืองทองเจอประจวบทีไรเนี่ยเป็นของแสลงจริงๆครับถึงแม้ว่าในช่วงที่เมืองทองจะฟอร์มดีแต่เจอประจวบเนี่ยก็ชนะยากจริงๆครับ ให้อารมณ์แบบคาชิมะแอนเลอร์กับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสอะไรประมาณนั้นเลยเวลาเมืองทองเจอประจวบนะครับก็เป็นหนึ่งแต้มที่ไม่ขี้เหร่นะ แล้วก็รูปแบบการเล่นของเมืองทองในครึ่งหลังดีมากตัดเกมบุกของประจวบได้อยู่หมัดแล้วก็ครองบอลได้ดีหาโอกาสทำได้เยอะนะครับแต่เสียดายที่เรื่องของสมาธิในช่วงท้ายเกมที่ไม่ดีเท่าไหร่ซึ่งเรื่องนี้มาริโอได้ออกมาพูดด้วยว่า เมืองทองต้องเรียนรู้ กับการรักษาสกอร์ในช่วงท้ายเกมต้องรัดกุมกว่านี้ต้องนิ่งกว่านี้มาริโอไม่โทษนักเตะแต่มาริโอบอกว่าจะกลับไปแก้ไขปรับปรุงและจะเก็บข้อผิดพลาดนี้ไปแก้ไขนะครับซึ่งผมมองว่ามาริโอก็รู้อยู่แล้วว่าเสียดายมากนะครับเพราะเขาเนี่ยหวังสามแต้มแต่ถ้ามุมมองในแง่ดีผมมองว่าเมืองทองในเกมนี้มี pattern เข้าทำที่โอเคผมชอบบอล ต่อกับพื้นน่ะ จริงๆหลายคนมองว่าเสียวนะจังหวะที่ลูคัสโฮชาจ่ายคืนหลังเซตบอลบิวอัพแต่ถ้าคุณดูฟุตบอลสมัยใหม่การบิวอัพแบบนี้มันเกิดขึ้นตลอดซึ่งมาริโอก็พยายามจะทำให้เมืองทองบิวอัพเซตบอลแกะ press ไปข้างหน้า ผมมองว่าต้องใช้เวลาถ้าเกิดชำนาญกับในระบบนี้แล้วอ่ะเมืองทองจะไปได้ดีเลยแต่มันต้องใช้เวลานะครับและอีกอย่างนักเตะเมืองทองเป็นดาวรุ่งซะส่วนใหญ่เรื่องของการรักษามาตรฐานฟอร์มการเล่นเนี่ยมันยังต้องใช้เวลาปรับตัวแต่โดยรวมแล้วเนี่ยยังมีอนาคตที่ดีเกมนี้อย่างแรกที่ผมมองว่าต้องปรับนอกจากเรื่องการเล่นเกมรับที่ยังแลดูหละหลวมนะครับ ลูคัสโอชาชาติชายแสงดาวสุพรรวมถึงวัฒนากรที่ต้องปึกกว่านี้ อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญคือการจ่ายบอลคือสไตล์ของเมืองทองการบิวอัพแบบนี้เนี่ย สิ่งหนึ่งถ้าจะทำให้มันประสบความสำเร็จให้มันเนียนตาคือต้องจ่ายบอลให้ชัวร์เกมนี้เมืองทองจ่ายบอลเสียเยอะไปหน่อยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ควรจ่ายบอลเสียเยอะกับการเล่นสไตล์ฟุตบอลแบบนี้เนี่ยต้องเน้นการจ่ายบอลให้ชัวร์มากกว่าเดิมผมมองว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งที่ต้องปรับเลยจังหวะจ่ายกันสั้นๆง่ายๆเนี่ยห้ามพลาดเพราะพลาดบ่อยมากในเกมเจอประจวบไปแก้ไขกันมาผมว่ามาริโอรู้อยู่แล้วนะครับและนักเตะเมืองทองก็ต้องเรียกได้ว่าจ่ายกันให้เนียนกว่านี้รวมถึงจังหวะเขาทำในพื้นที่สุดท้ายผมมองว่าต้องละเอียดมากกว่านี้หน่อยมีช่วงหนึ่งที่นำสองต่อหนึ่งเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะได้ลูกสามด้วยแต่สุดท้ายไม่ละเอียดพอนะครับก็เลยไม่ได้ก็แล้วก็โดนตีเสมอนะซึ่งต้องปรับในจุดนี้เลยสำหรับเมืองทองนะครับแต่โดยรวมแล้วเกมแรกเนี่ยก็โอเคในระดับหนึ่งมีเรื่องต้องแก้เยอะแต่มันยังพอเห็นอนาคตแล้วก็ทิศทางไปข้างหน้าได้นะครับและอีกอย่างปรเมศ อาจวิไลที่เป็นดาวรุ่งของทีมลงมาและยิงประตูได้รวมถึงได้เห็นเจสซี่ลงมาและเกมเปลี่ยนอะไรประมาณนี้แสดงว่าเมืองทองก็มีตัวเลือก เล่นค่อนข้างเยอะนอกจากสิบเอ็ดตัวจริงยังมีตัวสำรองคนที่สิบสอง สิบสาม สิบสี่ที่สามารถลงมาเปลี่ยนเกมได้นะครับก็ไปปรับไปแก้กันต่อไปยังมีเวลานะครับเกมหน้าถือว่าเป็นงานหนักแต่ ยังไงซะมาริโอยืนยันว่าถ้าเกิดลูกทีมเล่นได้อย่างครึ่งหลังในเกมที่เสมอประจวบเมืองทองก็สู้ได้ทุกทีมนะครับอันนี้เป็นคำพูดของมาริโอนะแฟนเมืองทองคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับต้องบอกว่าเป็นเกมที่สนุกอย่างมากเมืองทองกับประจวบนี่มันจริงๆเกมรุกสนุกมากเมืองทองนี่โอ้โหคือตัดบอลได้ปุ๊บนี่เรียกได้ว่าเล่นเร็วตลอดและผมชอบหนึ่งคนนะเกมนี้ผมพูดไปแล้วในไลฟ์แล้วขอพูดอีกคือสมพรยศครับถึงแม้เขาจะเสียสองประตูเนี่ยแต่ถ้าคุณไปดู เรื่องของรูปเกมเนี่ยสมพรยศคือประตูสมัยใหม่จริงครับโดยเฉพาะจังหวะล็อกหลบคู่ต่อสู้ในกรอบเขตโทษอย่างเนียนและกล้าออกบอลซึ่งเนี่ยครับนี่คือคุณสมบัติที่เมืองทองต้องการสำหรับผู้รักษาประตูในแบบนี้นะอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเข้ามาคอมเมนต์กันได้สำหรับแฟนบอลเมืองทองแฟนบอลประจวบนะครับแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ใน channel ต้องซุยมุ่งสู่ ห้าหมื่น ซับไปด้วยกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์คลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ